สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจดลิขสิทธิ์ หรือที่เรียกว่าการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ เชื่อว่ายังมีเพื่อนๆศิลปินหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นคนทำหนัง คนทำเพลง นักวาดภาพ รวมถึงงานศิลปะแขนงต่างๆอีกมากมาย ที่หลังจากสร้างผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการจดลิขสิทธิ์ผลงาน เพื่อเป็นการยืนยันความเป็นเจ้าของผลงานนั้นให้เป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ ซึ่งถ้าจะว่ากันตามหลักการแล้ว ผลงานทุกชิ้นที่ถูกสร้างสรรค์เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนั้น ลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นและเป็นของเจ้าของผลงานทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยื่นเอกสารขอจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ไม่ว่าเจ้าของผลงานนั้นจะได้ทำการโปรโมทเผยแพร่หรือไม่ก็ตามนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากคุณไม่ได้มีการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วเกิดมีปัญหาขึ้นในภายหลัง เช่น มีการก๊อปปี้งานของคุณ หรือว่ามีการนำผลงานของคุณไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแบบที่มีรายได้หรือไม่มีรายได้ก็ตาม โดยที่คุณยังไม่ได้อนุญาตให้นำไปใช้งาน หรือมีการแอบอ้างความเป็นเจ้าของในผลงานของคุณ หรือแม้กระทั่งการที่คุณเองเนี่ยถูกแจ้งว่าไปก๊อปปี้งานของคนอื่นขึ้นมาก็ตาม หรือถ้าหากถึงขั้นเลวร้ายที่สุดก็คือมีคนเอาผลงานของคุณเนี่ยไปจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์เป็นผลงานของตัวเขาเอง ถ้าหากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น ความยุ่งยากจะบังเกิดขึ้นทันทีครับผม เพราะคุณจะต้องมีหลักฐานในการยืนยันแสดงความเป็นเจ้าของผลงานอย่างชัดเจน ตามที่ศาลต้องการนะฮะเพื่อเอามายืนยันในความเป็นเจ้าของ ดังนั้นจึงอยากจะแนะนำให้คุณไปดำเนินการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ผลงาน ให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นลายลักษณ์อักษรกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้เรียบร้อย จะเป็นการดีที่สุดครับ ต่อไปก็มาดูวิธีการจดลิขสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์กันนะครับ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างเป็นวิธีการจดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเป็นผู้ดำเนินการเอง ไม่ใช่ตัวแทนนะฮะ โดยในการดำเนินการขอจดลิขสิทธิ์เพลงผ่านช่องทางออนไลน์นั้น สามารถทำได้ในสองกรณีนะครับ กรณีแรก ถ้าคุณเป็นสมาชิกของ ดี ไอ พี ซี เอ เรียบร้อยแล้ว ให้คุณเข้าทางเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description นะครับผม หรือว่าลิงก์ด้านบนนะฮะ ก็เข้าไปอ่านดูรายละเอียดแล้วกันนะครับผมว่า ดี ไอ พี ซี เอ เนี่ยคืออะไรนะครับ เมื่อเข้าเว็บไซต์มาแล้วให้กรอก user แล้วก็ password นะครับผม จากนั้นให้คลิกเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะพาไปยังหน้าบัญชีผู้ใช้นะครับผม ก็ให้คลิกเลือกเมนูไปยัง e-portal เมนูบนสุดที่อยู่ในกรอบซ้ายนะครับ ระบบก็จะพาไปยังหน้าระบบการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ให้คลิกเลือกที่เมนู Copyright หรือว่าที่เขียนว่าลิขสิทธิ์นะครับ จากในรูปก็คือเมนูสีเขียวนะฮะที่อยู่ทางด้านขวา แล้วระบบก็จะพาไปยังเว็บไซต์ copyright dot i p thailand dot go dot th นะครับ ซึ่งจะแสดงหน้ากรุณาเลือกประเภทคำขอที่คุณต้องการนะครับ ส่วนในกรณีที่สอง กรณีที่คุณยังไม่เคยสมัครสมาชิก ดี ไอ พี ซี เอ นะครับ ให้คุณเข้าเว็บไซต์ copyright dot i p thailand dot go dot th โดยตรงเลยนะครับ ระบบก็จะพาคุณมายังหน้ากรุณาเลือกประเภทคำขอที่คุณต้องการครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไป ทั้งคนที่เป็นสมาชิก ดี ไอ พี ซี เอ และไม่ได้เป็นสมาชิก ดี ไอ พี ซี เอ ก็จะมาเริ่มที่หน้านี้เหมือนกันนะครับ และจากในหน้านี้คลิกเลือกแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ที่เขียนวงเล็บว่าแบบฟอร์มรอขอศูนย์หนึ่งนะครับ ระบบก็จะพาไปยังหน้าคำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์รอขอศูนย์หนึ่ง เพื่อให้คุณกรอกข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคำขอแจ้งลิขสิทธิ์นะฮะ ซึ่งก็มันก็คือการใส่ใส่ชื่อชื่อของคนแจ้งนั่นแหละครับผม เมื่อกรอกข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ให้คลิกขั้นตอนต่อไปนะครับ ระบบก็จะพาไปยังหน้าเจ้าของลิขสิทธิ์และตัวแทน ตรงนี้ก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวแบบละเอียดนะครับผม โดยการคลิกที่รูปดินสอที่อยู่หลังชื่อของเรานะครับ เมื่อคลิกที่รูปดินสอแล้ว มันจะมีหน้าต่างใหม่ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งในหน้านี้จะเป็นหน้าที่ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวแบบละเอียด โดยจุดแรกที่ต้องเลือกเลยก็คือให้เลือกที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดให้ครบ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่เก็บข้อมูลเจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะ ระบบก็จะปิดหน้าต่างนี้ไป จากนั้นให้คลิกที่ผลงานลิขสิทธิ์นะครับ ระบบก็จะพามายังหน้าผลงานและผู้สร้างสรรค์ ก็ให้เลือกอข้อมูลตามเป็นจริงนะครับผม โดยในส่วนของหัวข้อผลงานที่ต้องการแจ้งเป็นผลงานประเภทใดนั้น ให้เราเลือกเป็นดนตรีกรรมนะครับผม เพราะว่าจะเป็นการจดลิขสิทธิ์เพลงนะฮะ จากนั้นก็ให้คลิกที่รายละเอียดผลงานนะครับ ระบบก็จะพามายังหน้ากรอกข้อมูลผลงานที่ต้องการแจ้งลิขสิทธิ์ ซึ่งในหน้านี้จะมีข้อมูลอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือข้อมูลผลงานกับข้อมูลผู้สร้างสรรค์ผลงาน ให้เราคลิกที่รูปดินสอนะครับ เพื่อทำการใส่ข้อมูลของทั้งสองส่วนให้ครบ โดยในส่วนของข้อมูลผลงานนั้น จะต้องมีการอัปโหลดไฟล์ผลงานด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าสองสิ่งที่จะต้องมีเลยอย่างน้อยๆก็คือไฟล์เพลงแล้วก็ไฟล์เนื้อเพลง และถ้าหากว่ามีไฟล์คอร์ดหรือว่า แท็บโน้ตหรืออะไรพวกนี้แนบไปด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จก็ให้คลิกเก็บข้อมูลผลงานนะครับ ระบบก็จะปิดหน้าต่างนี้ไป ในส่วนของข้อมูลผู้สร้างสรรค์ผลงาน ถ้าผู้สร้างสรรค์ผลงานเป็นคนเดียวกับเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ให้เลือกใช่นะฮะ ระบบก็จะดึงข้อมูลเจ้าของลิขสิทธิ์มา แต่ถ้าผู้สร้างสรรค์ผลงานกับเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นคนละคนกัน ก็ให้เลือกไม่ใช่และกรอกข้อมูลของผู้สร้างสรรค์เข้าไป จากนั้นเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยก็ให้คลิกเก็บข้อมูลผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับ ระบบก็จะปิดหน้าต่างนี้ไป หลังจากนั้นก็ให้คลิกสถานที่ติดต่อและจัดส่งเอกสาร ระบบก็จะพามายังหน้าให้กรอกข้อมูล สถานที่ติดต่อและจัดส่งเอกสารนะครับ ก็ให้คลิกที่รูปดินสอเพื่อเปิดหน้าต่างสำหรับกรอกข้อมูลนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกเก็บข้อมูลสถานที่ในการติดต่อและจัดส่งเอกสาร ระบบก็จะปิดหน้าต่างนี้ไปนะฮะ จากนั้นในหัวข้อวิธีการจัดส่งใบรับรอง ซึ่งเป็นการระบุช่องทางที่จะรับใบรับรองฉบับจริงนะครับ ก็ให้ติ๊กเลือกจัดส่งทางไปรษณีย์เพื่อให้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา จัดส่งใบรับรองฉบับจริงมาให้เราทางไปรษณีย์นั่นเองนะฮะ ส่วนในหัวข้ออีเมลที่ต้องการรับการแจ้งเตือนนั้น ก็ให้เราเลือกจากข้อมูลที่มีอยู่แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ให้คลิกขั้นตอนต่อไปครับ ระบบก็จะพามายังหน้าตรวจสอบหลักฐานและส่งคำขอแจ้งลิขสิทธิ์นะครับ ให้คลิกดาวน์โหลด เพื่อดาวน์โหลดหนังสือรับรองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ จากนั้นก็ให้ปริ้นแล้วก็เซ็นชื่อกำกับทุกช่องที่ระบุเอาไว้ในเอกสารนะครับผม เมื่อเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ให้สแกนเอกสารหนังสือรับรองเนี้ยพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนที่เซ็นชื่อรับรองสำเนาถูกต้องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้อัปโหลดไฟล์ทั้งสองไฟล์เนี่ยลงในช่องที่กำหนดนะครับผม เมื่ออัปโหลดไฟล์เอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คลิกเลือกวิธีการยืนยันตัวตน ระบบก็จะพามายังหน้าให้เลือกวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ คือ หนึ่ง ถ้าเป็นสมาชิก ดี ไอ พี ซี เอ แล้วให้คลิกเลือกยืนยันตนผ่านระบบยืนยันตนแบบรวมศูนย์กลางนะครับ จากนั้นให้คลิกขั้นตอนต่อไป ระบบจะขึ้นหน้าล็อกอินของ ดี ไอ พี ซี เอ ก็ให้กรอก Username และ Password นะครับ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะแสดงข้อมูลตัวตนขึ้นมา จากนั้นเราก็ตรวจสอบความถูกต้อง หากข้อมูลถูกต้องทั้งหมดก็ให้คลิกยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลเบื้องต้น เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการยื่นจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ครับ ส่วนในกรณีที่สอง ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิก ดี ไอ พี ซี เอ นะครับ ก็ให้คลิกเลือกยื่นเรื่องด้วยตัวเอง จากนั้นก็ให้คลิกขั้นตอนต่อไป แล้วก็ให้ติ๊กเลือกข้าพเจ้าอนุญาตให้บุคคลอื่น จุดๆๆๆตามที่เขาระบุเอาไว้นะครับผม จากนั้นให้คลิกส่งคำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ระบบก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลดเอกสาร ก็ให้เราดาวน์โหลดแบบฟอร์มรอขอศูนย์หนึ่ง แล้วก็ใบนำส่งคำขอนะครับผม จากนั้นเราก็ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นชื่อลงในช่องที่กำกับทุกช่องนะครับ หลังจากนั้นก็นำเอกสารทั้งหมดไปยื่นด้วยตัวเอง หรือว่าจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับผม ในกรณีที่ไปยื่นด้วยตัวเองเนี่ยก็ให้นำบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับ แต่ถ้าหากส่งทางไปรษณีย์เนี่ยก็ต้องแนบสำเนาบัตรประชาชน พร้อมเซ็นกำกับสำเนาถูกต้องไปด้วยนะฮะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการยื่นจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์แล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็รอให้ทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการพิจารณาคำขอ ซึ่งโดยปกติก็จะใช้เวลาในการพิจารณาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับ และถ้าหากว่าผ่านการพิจารณาแล้ว สถานะปัจจุบันที่แสดงในเว็บไซต์คำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าอนุมัตินะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คสถานะปัจจุบันได้จากทางลิงก์เว็บไซต์ที่ส่งมาให้ทางอีเมลนะฮะ หลังจากคำขออนุมัติแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งหนังสือรับรองมาให้ในรูปแบบของดิจิทัลไฟล์ทางอีเมลนะครับ ส่วนหนังสือรับรองฉบับตัวจริงเนี่ยเขาจะส่งมาให้เราทางไปรษณีย์นะครับ ตามที่เราได้ระบุไว้ในตอนต้นนะฮะ ซึ่งโดยปกติในขั้นตอนของการออกหนังสือรับรอง แล้วก็ส่งมาให้เราเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับขั้นตอนการยื่นจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ยังไงก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ศิลปินทุกท่าน ไปดำเนินการจดแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์กันให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับผม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเจ้าของลิขสิทธิ์เองฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรใดๆก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผม อันไหนที่ผมตอบได้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะฮะ ขอบคุณมากครับ